แล้ว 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 นี่ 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 เอาถ้วยเอาหยังมาตักใส่เร็ว
โอ้ย อีผีหลอกมึงเอ้ย มันบ่แม่นบอนจังซี่มึง เจ้ามาพอดีเลยเนาะ
อีหยังล่ะ
พอดีเลยนี่แหม่
พอดีหยัง
พอดีอยากกินแกงบอนน่ะ พอมีหมู่กินแหม บัดลางเทื่อมันคันนำกันน่ะนะ
คันหม่องใด
คันปากนี่แล้ว บอนนั่น
ข้อยก็คิดไปไกลเด้
โอ้ย อย่าคิดเลิก เขาบ่พาคิดเลิก คือสิแซ่บนะ บ่ได้กินโดนละแหม่
มีอยู่บ่ จะมีอยู่บ่ข้าวสาร
โอ้ย สิให้อีนางน่ะมันไปหาแหม ให้อีนี่ไปหาอันบอนมาแกง ฮะ
อิหยังโซเลหยังกัน โอ้ย โอ้ย อันนี้มาหยังนี่
มาเล่น
มาเล่นนำยายบ่
มาเล่นนำยาย เห็นละนั่งตอดปอดอยู่ผู้เดียวก็เลยแวะมาเล่นนำ
เจ้าสิใส่ข่อยหยังแหม่
เอา ใส่มึงไปอันเก็บเอาบอนอยู่ในใต้ฮ่มขี้เหล็กอะแม่นาง
เก็บเอาบอน
เออ เอามาแกงสู่กูกินกับอีนางอันนี้นำแน่นี่ ชวนมันกินแหม
เจ้าอยากกินแกงบอนบ่ติ
มันมีหมู่ คันหามันแซ่บก็พอแซ่บ คันหามันคันก็พอได้มีหมู่คันนำมันนะ
โอ้ย จังให้ว่าน้อยพอคัน <laughs> หมู่คัน
ก็อีหลีตัวกิน
เจ้านี่เนาะ
เออ ปกติบ่กินผู้เดียวได้บอนนี่
บ่
พอได้มีคันเป็นหมู่
แม่น คันเป็นหมู่ตัว
ถ้าเด้อซั่นน่ะ เดี๋ยวข่อยสิไปเก็บเด้อ
เออ
ถ้ากินเด้อเอื้อย
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
เออ
เออ แซ่บๆ เดี๋ยวสิแกงมาสู่กินดอก
ลูกเจ้าเฮ็ดแนวกินแซ่บอยู่บ่ยาย
อันก็พอกินอยู่ใดแต่ละมื้อนั่น
บ่
แต่ว่าแกงบอนนี่ข่อยบ่ทันฮู้นำเด้อ
สิถ้าซิมฝีมือเด้อ คันซั่นเด้อ เป็นจังใดหนอ
ใส่อีแม่แล้วว่าอันบอนอยู่นี่ อยู่ไฮ่ฮ่มขี้เหล็กเพิ่นว่า นี่บ่ แล้วว่าอยากกินแกงบอน โอ้ย ยายอันนี้ คิดได้เนาะ อยากกินแกงบอน นี่ละ จะไปแกงสู่อันยายเมตตากินนำ
หิวละบ่ ข่อยเซาหิวๆแล้วเด้ คือไปโดนแท้ละ ไปผู้ไปแกงบอนก็ได้
จืดบ่เนาะ ข่อยว่าโดนปานนี่ก็ได้
ถ้าซิมเบิ่ง เอิ้นเบิ่งล่ะ บ่ทาแล้ว
มึงแล้วล่ะบ่นาง
แล้ว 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 นี่ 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 เอาถ้วยเอาหยังมาตักใส่เร็ว
โอ้ย ผีหลอกมึงเอ้ย มันบ่แม่นบอนจังซี่ มึงไป
สิกินแนวใดนี่
เอากะแกงบอน
เอาไปให้ผัวเจ้ากินซะไป
โอ้ย อีอันนี้ก็จะแม่นเนาะ
แต่อีแม่ว่าอยากกินแกงบอน แกว่าใต้กกขี้เหล็ก
มันอยู่ใน เออ มันก็เป็นป่าอยู่หั่นตัวอีนี่
แต่นี่เด้เขาบ่เอิ้นบอนติเนี่ย
กูเบื่ออีอันนี้เด้ เฮ็ดจังใดนาง
ปานนั้นเจ้าก็ว่าลูกสาวเจ้าเฮ็ดกินแซ่บอยู่ว่าซั่นเนาะ ข้อยก็
ก็แซ่บตัวละ เอาถ้วยมาตักนี่ นี่ นี่ บอนแบบดีเลยเด้นี่
บ่เป็นหยัง ข้อยบ่กล้ากินดอก เอาไปไว้ให้ผัวเจ้ากินซะ
มันก็ซ่างเป็นเนาะ แต่เจ้าสิกินอยู่บ่ เจ้าบ่หมื่นขึ้นมาละบ่เดี๋ยวนี้แหม
จากคัน จากคันปากมันสิคันหม่องใดล่ะยาย
มันสิคันปากทีเดียวนี่ แล้วมันเอามา หาสแตกมันอีหยังกอบบ้อนนี่แหม มื้อใดก็จะมันเฮ็ดใส่แต่เส้น กูมีหอดหมู่หอดพวกจะได้ จะไปเอาบอนจังซั่นมาแกง โอ้ย จะมาจ้างให้เป็นเอาใจเอียนนี่
ผิดอีกละติ
ข้าวป้อนมึงติ แต่ละมื้อนี่แหม
ผิดอีกละติ แบบใดอีก